นี่ครับมาเดทไก่ นี่ครับเท่าหน่อย นี่บ่ได้ปล่อยไก่ครับ ลมมันแห้ง ไต้หวันนะครับแม่ นี่ครับเข้า อยู่ในคอกแคบๆไก่งามๆครับ ขนเต็มครับ อย่างงาม ลมแห้งมาได้ไปครับมันนี้ ไก่แม่ หลายตัวครับแต่มัน ลมแห้งมาได้ปล่อยครับอยู่ไต้หวันลมแห้ง ครับเดทให้เบิ่งครับ รอเปิดประเทศก่อนครับ เดี๋ยวกลับไปพัก เดี๋ยวสายไว้นะครับ เฮาครับเฮา ยังสวยครับ สีสันสวยขนาด มันสวยคือตีดีห้องครับ ออกไก่ตีครับ โอ้ นะครับไม้เรา ตัวใดล่ะเนี่ย
พอมันเนี่ย
ออกเนี่ย
พอเพลาเนี่ย จำเลยจำอะไร
อิ่มบ่นั่นแน่น
ขวด
โอ้ พอนะ
ปล่อยเข้า
นี่ครับพอเท่าเมื่อกี้ครับ งามเหมือนกันครับ โอ้อย่างสวยเลย โอ้ย <laughs> นี่ครับพอ
ซามูไรเนาะ
สีเต็มเตี้ย โอ้เต็มคนเต็มสวยๆเนาะ สิโดดใส่ได้นะ โอ้จวดขนาดเร็วขนาดยิเตะคนนี่แล้ว
เดือนหักปะตัว เดือน
เตะไม่เดือยหัก
ว่าแล้ว เตะกันล่ะมันใส่เดือนจัด
เตะกันวะ ออกทรงไก่นี่เนาะ ไก่ปลาเนาะ เนียงออกเข้ามา เร็วขนาดนี้เนาะ เบิ่ง
แค่
ว่าแม่นนกเยี่ยวแม่นบ่
ใส่
โอ้สี
มาไต้หวันแล้ว
สวยเร็วขนาดนะ ขนาดค้างสุค้างคอก็เสื้อ พอกับลูกคือกันนะครับ โอ้
นี่แหละพ่อกับแม่มัน
บ่
มันเข้า
โอ้นี่แม่เข้า
จะตอกมัน
นี่ชุดพ่อแม่เข้าครับ
ซามูไรมาต้องมีดบินเท่าซามูไรเลย
พื้นที่แคบครับถ่ายได้ส่ำนี้นะครับ อัปเดตให้เบิ่งครับ
ไม่เห็นมูกับห้อง แล้วไปมูห้องก็ได้แม่นกันเลย
โอ้พุ่นน่ะ กำลังทับคัดสาย รอเปิดประเทศพุ่นนะครับ รอกลับไทย เฮ็ดสายต่อ โอเคครับ